ติดตามดูการเปลี่ยนแปลงของน้องๆทหารผลัดใหม่ผลัดที่หนึ่งรุ่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ หลังจากเข้าประจำการสัปดาห์แรกจะเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งกองทัพภาคที่สองโดยมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด เขาก็ยังคงเข้มงวดนะคะ ภายใต้มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามกันกับคุณพงศิษฐ์วรรณวิจิตรนะคะ รายงานมาจากจังหวัดนครราชสีมาเชิญค่ะ
ขอบคุณมากครับและอรุณสวัสดิ์ยามเช้าแฟนข่าวททบห้าทุกคนนะครับกองทัพภาคที่สองพร้อมต้อนรับทหารใหม่ผลัดที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับภายหลังเข้ากองประจำการภายใต้มาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ครับ โดยบรรยากาศการรับทหารใหม่ผลัดที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับของกองประจำการกองพันทหารราบมณฑลทหารบกที่ยี่สิบเอ็ด โดยทำการตั้งจุดรับและคัดกรองจุดแรกครับอยู่ที่กองอำนวยการรับทหารใหม่จากสนามกีฬากลางค่ายสุรนารีจังหวัดนครราชสีมาซึ่งดำเนินการโดยมณฑลทหารบกที่ยี่สิบเอ็ดเป็นไปตามมาตรการการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด ซึ่งสัสดีนะครับแต่ละอำเภอก็จะเป็นผู้นำส่งทหารใหม่เข้ารายงานตัวของกองประจำการเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เบื้องต้นก่อนที่ทหารใหม่จะเข้ารายงานตัวสัสดีอำเภอและสาธารณสุขอำเภอได้ทำการคัดกรองโควิด สิบเก้า เบื้องต้นและจัดรถยนต์นำส่งมีการนั่งเว้นระยะห่างไม่มีการแวะยังสถานที่อื่นๆสำหรับมณฑลทหารบกที่ยี่สิบเอ็ดมีทหารใหม่เข้าประจำการจากสี่จังหวัดประกอบไปด้วยจังหวัดนครราชสีมาชัยภูมิอุดรธานีและหนองคายรวม หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ นายรวมห้าสิบเก้าหน่วยฝึกทั้งหมดจะต้องเข้าสู่กระบวนการคัดกรองโดยโรงพยาบาลค่ายสุรนารีนะครับทำการคัดกรองและซักประวัติก่อนส่งเข้าหน่วยฝึก
ข้อข้อเน้นย้ำและข้อห่วงใยในเรื่องการรับก็คือการเตรียมการของหน่วยนะครับในสภาวะที่ขณะนี้ที่โควิด กำลังระบาดอยู่นะครับในพื้นที่ นะครับแต่ว่าทหารของเราส่วนใหญ่ก็เป็นทหารในภาคอีสานอยู่แล้วนะครับก็ไม่ได้มาจากส่วนในพื้นที่สีแดงอาจจะน้อย นะครับแต่ขณะนี้เราประมาณได้ว่า ในจำนวนทหารของเราที่เข้ามาถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราเราสามารถติดต่อได้ตลอดเวลาเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราจะรู้ว่าเขามาจากไหนและให้ให้เขาเตรียมการไปแล้ว สำหรับชุดครูเนี่ยเราทำการฝึกตามมาตรการนะครับกับ bubble zone นะครับเราก็จะแบ่งครูออกเป็นชุดๆนะครับก็ให้ทหารเนี่ย ทหารเข้ามาก็จะแบ่งเป็นกลุ่มเล็กๆกลุ่มย่อยๆประมาณแปดคนแปดคนต่อครูสองคนตลอดเวลาก็จะอยู่กันไปในสิบสี่วันแรกก็จะมีการกักตัวอะไรไปแล้วก็สิบสี่วันต่อไปก็มีการฝึกด้วยแต่เป็นฝึกเบาแล้วก็ อยู่ในช่วงยี่สิบแปดวันหรือสี่สัปดาห์จนกว่าจะปลอดภัยทั้งหมดครับ รับเรารับที่อำเภอเนี่ยก็จะให้ตรวจได้แต่ที่อำเภอเลย นะครับมีกลุ่มเสี่ยงกลุ่มเขียวกลุ่มเหลืองนะครับทั้งหมด นะครับที่อำเภอก็ถ้าเราตรวจพบแล้วก็จะดำเนินการรักษาเลยแยกตัวรักษาเลยครับแล้วก็เข้ามาที่ค่ายในแต่ละค่ายของทุกจังหวัด ที่เราอยู่นะฮะหน่วยทหารเนี่ยก็จะทำเหมือนกันหมดพอเข้ามาค่ายก็จัดกลุ่มแบ่งอย่างนี้นะครับ
ซึ่งหน่วยฝึกทหารใหม่นี้กองพันทหารราบมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ายสุรธรรมพิทักษ์จังหวัดนครราชสีมามีทหารใหม่เข้าประจำการ สองร้อยแปด นาย จะทำการสแกนไทยชนะแอดไลน์กลุ่มทหารใหม่ให้ติดต่อกับผู้ปกครองภายหลังจากทหารใหม่เข้าประจำการห้วงเวลา หนึ่งถึงสิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งหมดจะต้องกักตัวภายในหน่วยฝึก สิบสี่ วัน เพื่อให้เป็นไปตามมาตรการการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า มีการแบ่งกลุ่มฝึกทหารใหม่ แปด นาย ต่อครูฝึกทหารใหม่ สอง นาย ซึ่งเข้าสู่สัปดาห์แรกก็จะเป็นการกักตัว สิบสี่ วัน และการให้ความรู้ทหารใหม่เบื้องต้น เป็นการดูแลทหารใหม่ประจำการแบบวิถีใหม่อย่างเคร่งครัดเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับทหารใหม่และคลายความกังวลนะครับให้กับผู้ปกครองที่ส่งบุตรหลานในการทำหน้าที่เป็นรั้วของชาติ
ครับเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับก็ทางกองทัพบกก็ได้ จัดให้ มีการปรับเปลี่ยนในการฝึกศึกษาของน้องๆทหารใหม่ที่ได้เข้ามาประจำการในผลัดที่หนึ่ง ทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้นะครับ ท่านแม่ทัพได้เน้นย้ำเป็นอัตราส่วนตาม หนึ่งต่อหนึ่งต่อแปดครับก็ ครูในสิบ หนึ่งคนครับต่อน้องทหารใหม่แปดคนครับกับครูทหารหนึ่งคนต่อน้องทหารใหม่แปดคนเหมือนกันครับ
ก็รู้สึกว่าอยากมาลองใช้ชีวิตแบบลูกผู้ชายในค่ายดูครับว่าครั้งหนึ่งในชีวิตอย่างน้อยว่า คือเราก็ยังเคยผ่านอะไรมาใช่ครับฝึกความอดทนตัวเองฝึกระเบียบวินัยให้ตัวเองมีวินัยดีครับ แม่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงครับผมที่นี่ก็ผมดูแลตัวเองได้ครับผม ครับผม
สำหรับการฝึกทหารใหม่ทำการฝึก หก สัปดาห์ โดยหน่วยทหารจะปรับรูปแบบการฝึกและวิถีชีวิตความเป็นอยู่ภายในหน่วยทหาร ในทุกกิจกรรมในการฝึกและการรับประทานอาหารภายในโรงเลี้ยง มีการจัดตั้งโต๊ะเว้นระยะห่างและมีฉากกั้น ส่วนการรับประทานอาหารมีการเหลื่อมเวลารับประทานจุดล้างมือ